คืนนี้ฉันใช้เวลาอยู่กับคุณพ่อเพียงลำพัง แม้ฉันจะรู้สึกตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น แต่แววตาของท่านกลับดูจริงจังและแน่วแน่ คุณพ่อเองก็ดูประหม่าอยู่บ้าง แต่ก็ไม่ได้เอ่ยปากห้ามปรามแต่อย่างใด เราทั้งสามคนต่างสลับกันมองหน้ากันไปมา ราวกับเป็นการตกลงยอมรับกันโดยดุษณี จากนั้นคุณพ่อกับฉันก็เดินเข้าไปในห้องนอนด้วยกัน โดยไม่มีคำพูดใดๆ น่าแปลกที่ฉันกลับไม่รู้สึกผิดบาป แต่กลับมีความรู้สึกตื่นเต้น และสุขสมจากการทำสิ่งที่สังคมตราหน้าว่าไม่ควร นับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ฉันก็มักจะใช้เวลาค่ำคืนร่วมกับคุณพ่ออยู่เป็นประจำ สัมผัสของคุณพ่อนั้นแตกต่างจากสามีของฉัน มันดูหยาบกร้านกว่า แต่ก็แฝงไปด้วยความโหยหาที่รุนแรงกว่า ฉันสัมผัสได้ถึงสัญชาตญาณของผู้ชายที่ห่างหายจากความใกล้ชิดผู้หญิงมาเป็นเวลานาน แต่ในขณะเดียวกัน ท่านก็นุ่มนวลอย่างน่าประหลาด ท่านดูจะรู้ใจว่าฉันต้องการสัมผัสที่ตรงไหน พิมพ์ เมื่อคุณพ่อเรียกชื่อฉัน ในวินาทีนั้นฉันไม่ใช่ลูกสะใภ้อีกต่อไป เราเป็นเพียงผู้ชายและผู้หญิงคู่หนึ่ง ในห้วงเวลานั้น เมื่อร่างกายของเราหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกัน ฉันเผลอส่งเสียงครางแผ่วเบา แม้ก่อนจะแต่งงานกับสามี ฉันเคยผ่านผู้ชายมาบ้าง แต่ความรู้สึกที่เต็มตื้นขนาดนี้ เป็นสิ่งที่ฉันไม่เคยสัมผัสมาก่อน คุณพ่อขยับกายอย่างเชื่องช้าเพื่อให้ฉันปรับตัว จังหวะรักเริ่มก่อตัวขึ้น และฉันก็ปล่อยกายใจไปตามจังหวะนั้น ภายในห้องออบบอไปด้วยเสียงลมหายใจที่กระชั้นถี่ของเราสองคน เราตักตวงความสุขจากกันและกัน จนกระทั่งเราแตะขอบฟ้าแห่งความสุขสมพร้อมกัน วินาทีนั้นดูเหมือนกฎเกณฑ์ และศีลธรรมทั้งโลกได้มลายหายไป คุณพ่อโอบกอดฉันแน่นราวกับคนกระหายน้ำที่ได้พบโอเอซิส และฉันก็ได้ค้นพบความหรรษาที่แปลกใหม่ในอ้อมกอดนั้น สวัสดีค่ะ ฉันชื่อ พิมชน หรือเรียกสั้นๆว่า พิมพ์ เรื่องราวที่ฉันจะเล่าต่อไปนี้ คือเรื่องราวของฉันที่กลายเป็น ดอกไม้ ของผู้ชายสองคนในครอบครัวเดียวกัน ก่อนจะเริ่มฟัง ขอให้ทุกคนกดติดตาม และกดถูกใจ เพื่อเป็นกำลังใจ และขอให้ครอบครัวของทุกท่านที่มาคอมเมนต์มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ เย็นวันหนึ่ง เมื่อนนท์สามีของฉันเอ่ยปากขอร้องเรื่องนั้น ฉันคิดว่าเขากำลังล้อเล่น เราแต่งงานกันมา 5 ปีแล้ว และใช้ชีวิตคู่กันอย่างราบรื่นไม่มีปากเสียงรุนแรง นนท์เป็นบรรณากรที่ประสบความสำเร็จ ส่วนฉันเป็นนักแปลอิสระที่ทำงานอยู่กับบ้าน ใช้ชีวิตเรียบง่าย พิมพ์ ผมมีเรื่องจะรบกวนคุณหน่อย น้ำเสียงของเขาดูหนักแน่นผิดปกติ ฉันละสายตาจากหน้าจอโน้ตบุ๊กแล้วมองหน้าเขา เรื่องคุณพ่อนะ ช่วงนี้ท่านดูเหงามาก แม่เสียไป 5 ปีแล้ว ท่านอยู่บ้านสวนที่ต่างจังหวัดคนเดียว เห็นทีไรผมก็ปวดใจทุกที ฉันเองก็พอจะรู้ว่า คุณพ่อสามีเหงาแค่ไหน ทุกครั้งที่เรากลับไปเยี่ยมช่วงสงกรานต์หรือวันเกิด แววตาของท่านมักจะฉายแววอ้างว้างเสมอ แต่สิ่งที่นนท์พูดต่อมาคือสิ่งที่ฉันคาดไม่ถึง คุณไปอยู่เป็นเพื่อนพ่อสัก2-3 วันได้ไหม ไปแทนผม หมายความว่ายังไงคะ ก็หมายความตามนั้นแหละ ช่วงนี้ผมติดโปรเจกต์งานใหญ่ ปลีกตัวไปไม่ได้เลย แต่ผมรู้สึกว่าพ่อดูโดดเดี่ยวเกินไป ถ้าคุณไปอยู่เป็นเพื่อนท่านสักพัก ท่านน่าจะรู้สึกดีขึ้น ฉันรู้สึกทำตัวไม่ถูก การต้องไปอยู่กับพ่อสามีตามลำพัง2 ต่อ 2 ในบ้านสวนที่ห่างไกล มันดูทะแม่งแม่ง แต่สีหน้าของนนท์จริงจังมาก และด้วยความที่รู้ว่าเขาเป็นลูกกตัญญู ฉันจึงปฏิเสธลำบาก แต่ให้ฉันไปอยู่กับคุณพ่อ2 ต่อ 2หรอคะ ถ้าเป็นคุณ ผมเชื่อว่าจะทำให้พ่อสบายใจขึ้นได้ ขอร้องหลักนะพิมพ์ สุดท้ายฉันก็พยักหน้าตกลง เพราะไม่อาจปฏิเสธคำขอของสามี โดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับความกตัญญู แต่ตอนนั้นฉันไม่รู้เลยว่า นี่จะเป็นจุดเริ่มต้นที่เปลี่ยนความสัมพันธ์ของเราสามคนไปตลอดกาล3 วันต่อมา ฉันลากกระเป๋าเดินทางใบเล็กขึ้นรถทัวร์มุ่งหน้าสู่ต่างจังหวัด นนท์มาส่งและจับมือฉันแน่น ขอบใจนะพิมพ์ คุณต้องทำให้พ่อยิ้มได้แน่นอน แววตาเขามีประกายประหลาดบางอย่าง แต่ฉันก็ยิ้มตอบรับไป มองวิวทิวทัศน์นอกหน้าต่างรถทัวร์ที่เปลี่ยนจากตึกสูงเป็นทุ่งนาและป่าเขา ฉันรู้สึกกังวลลึกๆ อย่างบอกไม่ถูก แต่มันไม่ใช่แค่ความกังวล มันคือลางสังหารณ์ที่ฉันยังไม่เข้าใจในตอนนั้น เมื่อไปถึงบ้านสวนของคุณพ่อ ตะวันก็คล้อยต่ำลงแล้ว คุณพ่อเดินออกมาต้อนรับฉันที่หน้าบ้านเรือนไทยประยุกต์ มาแล้วเหรอพิมพ์ เดินทางมาเหนื่อยๆ เข้าบ้านก่อนสิลูก น้ำเสียงของคุณพ่อยังคงฟังดูอบอุ่น แต่แผ่นหลังที่เดินนำเข้าไปนั้น ดูเงียบเหงาจนน่าใจหาย อาหารมื้อค่ำมื้อแรกเงียบเชียบกว่าที่คิด คุณพ่อนั่งทานกับข้าวที่ฉันเตรียมให้พลางยิ้มแก้เก้า ส่วนฉันก็ไม่รู้จะชวนคุยอะไร ได้แต่จับช้อนส้อมค้างไว้ เจ้านนท์คงยุ่งมากกละสิท่า ค่ะ ช่วงนี้มีโปรเจกต์ใหญ่ เขาฝากขอโทษคุณพ่อด้วยที่ไม่ได้มาด้วยตัวเอง ไม่เป็นไรหรอก พ่อชินกับการอยู่คนเดียวแล้ว แต่ในน้ำเสียงนั้น เจอความตัดพ้อมากกว่าความเคยชิน ฉันเลื่อนถ้วยแกงจืดไปตรงหน้าท่านแล้วพูดว่า พิมพ์จะอยู่เป็นเพื่อนคุณพ่อสักพักนะคะ อาจจะดูขลุกขลักไปบ้าง แต่นนท์เขาเป็นห่วงคุณพ่อมากค่ะ คุณพ่อเงยหน้ามองฉัน สายตานั้นอบอุ่นจนฉันต้องก้มหน้าหลบ หลังทานข้าวเสร็จ ขณะที่ฉันกำลังล้างจาน คุณพ่อก็มายืนอยู่ข้างๆ พ่อทำเอง พิมพ์ไปพักเถอะ ไม่เป็นไรค่ะ พิมพ์ทำเอง คุณพ่อไปพักผ่อนเถอะค่ะ จะให้แขกมานั่งเฉยๆ เจ้าบ้านทำงานได้ยังไง แขกที่ไหนกัน ลูกสะใภ้ต่างหาก พอล้างจานเสร็จ ออกมาที่ห้องโถงกลางบ้าน คุณพ่อนั่งดูข่าวภาคค่ำอยู่ มานั่งสิพิมพ์ ไม่ต้องเกรง ฉันค่อยๆนั่งลงบนโซฟาไม้สัก ห่างออกมาพอสมควร เรานั่งดูทีวีเงียบๆจนคุณพ่อเอ่ยขึ้นก่อน บ้านมันเงียบเกินไปเนาะ เวลาอยู่คนเดียว พ่อได้ยินแม้กระทั่งเสียงนาฬิกาเดิน ตอนแรกก็พอทนได้ แต่นานวันเข้าความเงียบมันก็เริ่มกัดกินใจ คำสารภาพของท่านกระแทกใจฉัน ฉันจึงตอบกลับเบาๆ คงเหงาแย่เลยนะคะ ความเหงาน่าคนแก่ทุกคนก็ต้องเจอ แต่บางที พ่อก็โหยหาเสียงของใครสักคน ใครสักคนที่มาช่วยเติมความอบอุ่นให้บ้านหลังนี้ คืนนั้นฉันนอนคิดทบทวนคำพูดของคุณพ่อ คำว่า ความอบอุ่น วนเวียนอยู่ในหัว นนท์โทรมาถามไถ่ ฉันตอบว่าสบายดี แต่เสียงฉันกลับสั่นเครือ โดยไม่รู้ตัว เช้าวันรุ่งขึ้น ฉันตื่นมาทำอาหารเช้า คุณพ่อกำลังออกกำลังกายรำไทเก๊กอยู่ที่ลานหน้าบ้าน เหงื่อที่เกาะตามตัวทำให้เห็นมัดกล้าม ที่ยังคงแข็งแรงสมกับเป็นอดีตครูพละ เรานั่งทานข้าวต้มด้วยกัน บรรยากาศดูผ่อนคลายกว่าเมื่อวาน คุณพ่อตักกับข้าวเข้าปากแล้วยิ้มพอใจ เจ้านนท์นี่โชคดีจริงๆ ได้ภรรยาทำอาหารอร่อยแบบนี้ ฉันได้แต่ยิ้มเขิน แต่รู้สึกว่าสายตาของคุณพ่อจับจ้องที่ฉันนานกว่าปกติ จนฉันใจเต้นแรงต้องหลบตา หลังมื้อเช้า ท่านออกไปดูสวนหลังบ้าน ฉันก็ทำงานบ้านไป เที่ยงวันท่านกลับมา ล้างมือที่เปื้อนดิน ฉันยื่นผ้าขนหนูให้ มือเราสัมผัสกันแผ่วเบา แต่วินาทีนั้นความรู้สึกมันกลับชัดเจนอย่างประหลาด ตกเย็นเรานั่งทานข้าวกันอีกครั้ง คราวนี้บทสนทนาลื่นไหลขึ้น คุยเรื่องโน้นตอนเด็กๆ เรื่องคุณแม่ที่เสียไป น้ำเสียงท่านดูคลายความเศร้าลง ก่อนแยกย้ายกันเข้าห้องนอน คุณพ่อพูดขึ้นที่หน้าประตูห้อง ขอบใจนะที่มา พิมพ์ บ้านดูอุ่นขึ้นเยอะเลย มองแผ่นหลังท่านแล้ว ฉันรู้สึกห่วงในอก และเริ่มรู้สึกว่ามีบางอย่างในใจฉันกำลังเปลี่ยนไป วันที่3ฟ้ามืดครึ้มตั้งแต่เช้า พยากรณ์อากาศ บอกว่า พายุเข้าฝนจะตกทั้งวัน คุณพ่อตั้งท่าจะออกไปสวน แต่สุดท้ายก็ต้องยอมแพ้สายฝน เราเลยติดแหงหยกอยู่ในบ้านด้วยกัน ตอนบ่ายไม่มีอะไรทำ คุณพ่อชงกาแฟมาให้ เรานั่งมองสายฝนผ่านประตู กระจกที่ห้องรับแขก วันแบบนี้ทำให้นึกถึงความหลัง คุณพ่อพูดขึ้นลอยๆ วันที่พ่อเจอแม่เจ้านนท์ครั้งแรก ฝนก็ตกแบบนี้ เรากางร่มคันเดียวกันเดินฝ่าฝน ฉันมองเสี้ยวหน้าของท่าน แววตาที่หวนนึกถึงอดีตดูบริสุทธิ์เหมือนเด็กๆ คิดถึงคุณแม่มากสินะคะ ความรู้สึกผิดมากกว่าความคิดถึง พ่อเอาแต่ทำงาน ไม่ค่อยได้ดูแลแม่เขาให้มีความสุข พ่อกลับมาคิดตอนนี้ก็เสียดาย ฉันเผวางมือบนหลังมือท่านเพื่อปลอบโยน แต่แล้วเราต่างก็ชะงัก คุณพ่อก้มมองมือฉัน ฉันกำลังจะชักมือกลับ แต่ท่านกลับกุมมือฉันไว้ก่อน ขอบใจนะพิมพ์ เสียงท่านสั่นเครือ ฉันเองก็ใจเต้นระรัว เราจับมือกันอยู่อย่างนั้น ท่ามกลางเสียงฝน ตกเย็นฝนยิ่งตกหนัก ฉันอาบน้ำแต่งตัวด้วยชุดนอนที่ใส่สบายออกมาที่ห้องโถง คุณพ่อเพิ่งอาบน้ำเสร็จ ผมยังเปียกน้ำหยดเต่งๆ ไม่เช็ดผม เดี๋ยวจะเป็นหวัดเอานะคะ ฉันไปหยิบผ้าขนหนูมาช่วยเช็ดผมให้ ตอนแรกท่านปฏิเสธ แต่สุดท้ายก็ยอมนั่งนิ่งๆ ขณะที่ฉันเช็ดผมให้ มือของท่านก็เพลอมาแต่โดนเอวของฉัน ไม่รู้ว่าอุบัติเหตุหรือตั้งใจ แต่ตัวฉันแข็งทื่อ ขอโทษที พ่อเผลอไปหน่อย ท่านรีบชักมือกลับ แต่ร่างกายฉันจดจำสัมผัสนั้นไปแล้ว คืนนั้นฉันนอนไม่หลับ กระสับกระส่าย หรือเป็นเพราะชุดนอนมันบางไป หรือเพราะใจมันรุ่มร้อน ฉันลุกออกมาหาน้ำดื่มกลางดึก ก็เจอคุณพ่อนั่งอยู่ที่โซฟาในความมืด นอนไม่หลับเหรอ ค่ะ คุณพ่อก็ด้วยเหรอคะ พอฝนตกแบบนี้ ความเหงามันทำให้ตาสว่างนะ คุณพ่อลุกเดินเข้ามาหายิ่งใกล้ หัวใจฉันยิ่งเต้นแรง แววตาของท่านเปลี่ยนไป หรืออาจจะเป็นแววตาของฉันเองที่เปลี่ยน พิมพ์ เมื่อท่านเรียกชื่อฉัน ฉันไม่ถอยหนี มือหนาของท่านประคองแก้มฉัน แล้วฉันก็หลับตาลง เสียงฝนกลบทุกสัมภเสียง และเส้นแบ่งสิ่วธรรมของเราก็เริ่มเลือนราง ทำแบบนี้มันไม่ดีนะ เสียงกระซิบของท่านดังขึ้น แต่มือกลับไม่หยุด และฉันเองก็ไม่ถอยหนี คืนนั้นเราเกือบจะข้ามเส้นกัน แต่ก็หยุดไว้ได้ทันท่วงที แต่เราต่างรู้ดีว่าเรายืนอยู่บนปากเหวแล้ว เช้าวันต่อมา บรรยากาศเต็มไปด้วยความอึดอัด เราแทบไม่สบตากัน แต่ความรู้สึกวูบวาบจากเมื่อคืนยังคุกรุ่น ตกเย็นคุณพ่อกลับมาจากสวนพร้อมเหล้าดองยาขวดหนึ่ง ดื่มแก้หนาวกันหน่อยไหม ฉันลังเลเล็กน้อย แต่ก็พยักหน้า เรานั่งดื่มกันที่ระเบียงบ้าน แก้วแรกเงียบกริบ แต่พอแก้วที่สองเริ่มพร่อง บทสนทนาก็เริ่มขึ้น โทรหาหรือยัง ค่ะ เขาโทรมาเมื่อเช้า ถามว่าพ่อสบายดีไหม ลูกกตัญญูจริงๆ ลูกชายพ่อ น้ำเสียงท่านภูมิใจ แต่แฝงความใน พอแล้วเข้าปาก พ่อเริ่มเข้าใจแล้วว่าทำไมเจ้านนท์ถึงส่งหนูมาที่นี่ ฉันชะงักมือที่ถือแก้ว หมายความว่ายังไงคะ เจ้านั่นมันฉลาด มันรู้จักพ่อดีกว่าใคร มันรู้ว่าพ่อเหงาและโหยหาแค่ไหน คำพูดของท่านทำเอาฉันหายใจไม่ทั่วท้อง บางที เจ้านนท์อาจจะส่งหนูมาเป็นของขวัญให้พ่อก็ได้ คำพูดนั้นปักเข้ากลางใจ ฉันอยากจะปฏิเสธ แต่สัญชาตญาณบอกว่ามันอาจเป็นเรื่องจริง ไม่จริงหรอกค่ะ จะเป็นไปได้ยังไง แต่เสียงฉันไม่มีความมั่นใจเลย คุณพ่อเอื้อมมาจับมือฉัน พิมพ์ พ่อนอนไม่หลับมาหลายคืนเพราะหนู พ่อรู้ว่ามันผิด หนูเป็นลูกสะใภ้เป็นเมียเจ้านนท์แต่ ก่อนที่ท่านจะพูดจบ ฉันก็โน้มตัวไปประกบริมฝีปากท่าน อาจเพราะฤทธิ์แอลกอฮอล์หรือความต้องการลึกๆฉันเองก็ไม่รู้ คุณพ่อดูตกใจเล็กน้อย แต่ก็โอบกอดฉันตอบ จูบของเราเนิ่นนานและลึกซึ้ง สมองสั่งว่าผิด แต่ร่างกายกลับตอบสนองอย่างซื่อตรง ไปที่ห้องเถอะ ท่านกระซิบ และฉันก็พยักหน้า ในห้องนอน แสงจันทร์ส่องลอดผ้าม่านเข้ามา คุณพ่อมองหน้าฉันด้วยสายตาที่ผสมปนเปทั้งความปรารถนา ความรู้สึกผิด และความขอบคุณ แน่ใจนะพิมพ์ ฉันเอื้อมมือไปคล้องคอท่าน ค่ะ พิมพ์แน่ใจ นั่นคือสัญญาณสุดท้าย คุณพ่อไม่รีรออีกต่อไป สัมผัสของท่านหยาบโลนแต่เร่าร้อน ราวกับคนอดอยากที่ได้พบอาหารทิพย์แต่ในความรุนแรงนั้น ก็มีความทนุถนอมอย่างที่สุด พิมพ์ ในวินาทีนั้น สถานะลูกสะใภ้ถูกวางทิ้งไว้หน้าประตู เหลือเพียงหญิงชายคู่หนึ่งที่เติมเต็มซึ่งกันและกัน เราบรรเลงเพลงรักท่ามกลางความเงียบของค่ำคืน มีเพียงเสียงลมหายใจ และเสียงแห่งความสุขสม เราปลดปล่อยความต้องการจนถึงขีดสุด กำแพงเสียวทำพังทลายลงเหลือเพียงความสุขที่แปลกใหม่ ฉันนอนซบอยู่ในอ้อมกอดของคุณพ่ออยู่นาน ท่านลูบผมฉันเบาๆ ขอบใจนะ ขอบใจจริงๆ ฉันไม่ได้ตอบอะไร ได้แต่กอดท่านแน่นขึ้น ความรู้สึกผิดตีตื้นขึ้นมา แต่ความรู้สึกอิ่มเอมใจที่ได้ทำให้ผู้ชายคนนี้มีความสุขกลับมีมากกว่า เรามีความสัมพันธ์กันอีกหลายครั้งในคืนนั้น ราวกับจะชดเชยช่วงเวลาที่ขาดหายไป จนรุ่งสางเราถึงผล็อยหลับไป เช้าวันรุ่งขึ้น แดดส่องเข้ามา ฉันตื่นมาไม่เจอคุณพ่อ ท่านคงตื่นแล้ว ฉันรีบจัดการตัวเอง มองดูร่องรอยในกระจกแล้วร้องไห้ออกมา ไม่รู้เพราะเสียใจ สับสน หรือเพราะความรู้สึกโหยหากันแน่ อาบน้ำเสร็จ เสียงโทรศัพท์ดังขึ้น นนท์โทรมา ฮัลโหลที่รัก สบายดีไหม น้ำเสียงเขาปกติจนฉันเจ็บปวด สบายดี พ่อดูสดใสขึ้นนะ จริงเหรอ ดีใจจังที่คุณไปที่นั่น เดี๋ยวเย็นนี้ผมจะโทรหาพ่อหน่อยนะ วางสายแล้วฉันทรุดนั่งลงกับพื้น ได้ยินเสียงกุกกักในครัว ฉันรวบรวมความกล้าเดินออกไป ตื่นแล้วเหรอพิมพ์ คุณพ่อทักเสียงเบา เรามองหน้ากันอย่างขัดเขิน เมื่อคืน พ่อขอโทษนะ พ่อเมาไปหน่อย ไม่ค่ะ พิมพ์เป็นคนเริ่มเอง เราช่วยกันทำมื้อเช้า แล้วโทรศัพท์บ้านก็ดังขึ้น คุณพ่อรับสาย นนท์นั่นเอง ว่าไงนนท์พ่อสบายดี พิมพ์เหรอ อยู่ข้างๆนี่แหละ คุณพ่อกำลังจะยื่นโทรศัพท์ให้ฉัน แต่แล้วก็ชะงัก เสียงนนท์ดังลอดออกมา พ่อมีความสุขไหมครับ ของขวัญที่ผมให้ ถูกใจพ่อไหม คุณพ่อหน้าถอดสี ฉันเองก็ได้ยินประโยคนั้น เต็มสองหู นนท์รู้ และตั้งใจให้เป็นแบบนี้ตั้งแต่ต้น คุณพ่อนิ่งเงียบฟังลูกชายพูดต่อ พ่อครับ ไม่ต้องคิดมาก ผมเต็มใจ พ่อมีความสุขผมก็มีความสุข พิมพ์เองก็น่าจะเข้าใจ คุณพ่อตอบเสียงสั่น นนท์อาทิตย์หน้าแกกลับมาบ้านนะ เราต้องคุยกัน วางสายแล้ว คุณพ่อนั่งนิ่ง ฉันเองก็มือสั่น จนจับช้อนแทบไม่ได้ พิมพ์ ท่านเรียกฉัน เจ้านนท์มันตั้งใจแต่แรก ฉันส่ายหน้า พิมพ์ไม่รู้เรื่องนะคะ พิมพ์คิดแค่ว่ามาอยู่เป็นเพื่อนคุณพ่อ วันนั้นทั้งวันเราแทบไม่คุยกัน ความคิดเรื่องที่ฉันเป็น ของขวัญ ที่สามีมอบให้พ่อตัวเองมันวนเวียนอยู่ในหัว ตกเย็น เรานั่งคุยกันจริงจัง พิมพ์ หนูจะเอายังไง พิมพ์ไม่รู้ค่ะ ควรจะโกรธ แต่แปลกที่พิมพ์ไม่โกรธเลย ไม่เกลียดนนด้วย พ่อก็เหมือนกัน ทั้งที่มันเป็นเรื่องบ้าบอ แต่วูบหนึ่งพ่อกลับรู้สึกขอบคุณมัน เราสบตากัน ในดวงตาเราสะท้อนทั้งความผิดบาป ความสับสน และความดึงดูดที่ปฏิเสธไม่ได้ จริงๆ แล้วเมื่อคืน อาจจะไม่ใช่ความผิดพลาดก็ได้นะคะ ฉันพูดออกไป พ่อก็ไม่เสียใจเหมือนกัน คำสารภาพของท่านตรงกับใจฉัน เดี๋ยวนนจะมาอาทิตย์หน้า ไว้คุยกันตอนนั้น เช้าวันถัดมา ฉันต้องกลับกรุงเทพ คุณพ่อเดินมาส่งขึ้นรถแล้วจับมือฉันไว้ ไว้เจอกันอาทิตย์หน้านะ ฉันพยักหน้า มองดูท่านโบกมือลาผ่านกระจกรถ ใจฉันส่วนหนึ่งยังคงทิ้งไว้ที่บ้านสวนหลังนั้น กลับถึงบ้าน นนต้อนรับฉันด้วยรอยยิ้มอบอุ่นเหมือนเดิม เหนื่อยไหม ที่รัก พ่อเป็นไงบ้าง ฉันมองตาเขาแล้วถามตรงๆ คุณรู้อยู่แล้วใช่ไหม ว่ามันจะจบแบบนี้ รอยยิ้มเขากว้างขึ้น ไม่ปฏิเสธสักคำ โกรธผมไหม น่าแปลกที่ฉันไม่โกรธ ฉันไม่รู้ว่าควรโกรธไหม นนจับมือฉัน พิมพ์ ผมรักทั้งคุณและพ่อ ผมทนเห็นพ่อเหงาแบบนั้นไม่ได้ และผมเชื่อว่ามีแค่คุณที่จะทำให้พ่อมีความสุขจริงๆ ผมเลยอยากให้คุณเป็นตัวเชื่อมความสัมพันธ์ของเรา ไม่ใช่ของขวัญ ไม่ใช่ของขวัญ แต่เป็นโซ่ทองคล้องใจ ของเราสามคน ตันกะของเขาดูบิดเบี้ยว แต่แววตาเขามีแต่ความรักและความจริงใจ อาทิตย์ต่อมา นนท์พาฉันกลับไปบ้านสวนอีกครั้ง ฉันกลัวมากกว่าสถานการณ์จะเป็นยังไง เมื่อไปถึง คุณพ่อยืนรอรับ นนท์เข้าไปกอดพ่อ ฉันยืนมองอยู่ห่างๆ สบตากับคุณพ่อที่ดูหวั่นไหว มื้อเย็นผ่านไปอย่างตึงเครียด จนกระทั่งนนท์เปิดประเด็น พ่อครับ เรามาคุยกันตรงๆดีกว่า เรื่องความสัมพันธ์นี้ คุณพ่อเงียบไปครู่หนึ่งก่อนพยักหน้า ผมอยากให้มันเป็นแบบนี้ต่อไป ให้พิมพ์มาดูแลพ่อ มาทำให้พ่อมีความสุข แกแน่ใจหรอนี่เมียแกนะ แน่ใจครับ พ่อมีความสุข ผมก็มีความสุข พิมพ์เองก็โอเคใช่ไหม ทุกสายตาจับจ้องมาที่ฉัน ฉันตัดสินใจพูดความจริงในใจ พิมพ์จะมาค่ะ ถ้าคุณพ่อต้องการ แววตาคุณพ่อเปลี่ยนไป มองฉันไม่ใช่แค่ลูกสะใภ้แต่ในฐานะผู้หญิงคนหนึ่ง คืนนั้น นนจูงมือฉันไปส่งที่หน้าห้องนอนคุณพ่อ คืนนี้ทำให้พ่อมีความสุขนะพิมพ์ เขายิ้มแล้วเดินเข้าห้องตัวเองไป ฉันยืนมองหน้าคุณพ่อ ท่านยื่นมือมา ฉันจับมือท่านไว้ และนั่นคือคืนที่สองของเรา หลังจากนั้นทุกอย่างก็เปลี่ยนไป แต่กลับกลายเป็นความสงบสุขที่น่าประหลาด นนเสนอว่า พิมพ์มาหาพ่อทุกวันศุกร์ อยู่เสาร์อาทิตย์ แล้วเย็นวันอาทิตย์ ค่อยกลับกรุงเทพ ดีไหม พิมพ์จะลำบากไหมลูก คุณพ่อถามอย่างเกรงใจ ไม่ลำบากค่ะ ถ้าพิมพ์โอเค ขอบใจ ณนนท์ พ่อมีความสุขมากจริงๆ คืนนั้นเราสามคนนั่งดื่มด้วยกัน พอเริ่มเมาได้ที่นนท์ก็หันมาบอกฉัน คืนนี้ฝากดูแลพ่อด้วยนะพิมพ์ สายตาเขาจริงจัง คุณพ่อดูตกใจเล็กน้อย แต่ก็ไม่ว่าอะไร เราสบตากันอย่างรู้กัน แล้วฉันกับคุณพ่อก็เดินเข้าห้องไปด้วยกัน จากนั้นชีวิตรูปแบบใหม่ของฉันก็เริ่มขึ้น ทุกบ่ายวันศุกร์ ฉันจะเก็บกระเป๋าใบเล็กเดินทางไปต่างจังหวัด คุณพ่อจะมารอรับที่ท่ารถ เราเดินจูงมือกันเข้าบ้าน ตั้งแต่คืนวันศุกร์ถึงเย็นวันอาทิตย์ ฉันคือผู้หญิงของคุณพ่อ เราทำอาหาร ปลูกผัก และนอนกอดกันทุกคืน ท่านดูหนุ่มขึ้น กระชุ่มกระชวยขึ้น พอเย็นวันอาทิตย์ ฉันกลับกรุงเทพ วันจันทร์ถึงพฤหัสบดี ฉันคือภรรยาของนนท์ นนท์ไม่เคยซักไซ้รายละเอียด แต่ทุกครั้งที่ถามว่าอาทิตย์นี้จะไปหาพ่อไหม แล้วฉันตอบว่า ไป เขาก็จะยิ้มอย่างพอใจ ผ่านไปหลายเดือน สิ่งนี้กลายเป็นกิจวัตร ชาวบ้านแถวนั้นทักทายว่า ลูกสะใภ้ตันยูจังเลย มาเยี่ยมพ่อปู่ทุกอาทิตย์ ฉันได้แต่ยิ้มรับ ในสายตาคนอื่นเราคือพ่อสามีกับลูกสะใภ้แต่ในความเป็นจริงเราคือคู่รักต่างวัย 3 เดือนผ่านไป นนท์พูดขึ้นมาระหว่างมื้อเย็น ขอบคุณนะพิมพ์ พ่อเปลี่ยนไปมากจริงๆ เสียงท่านมีความสุขทุกครั้งที่โทรคุย ฉันเองก็มีความสุข แม้มันจะดูแปลกๆก็เถอะ ไม่แปลกหรอก ถ้าเราทุกคนมีความสุข นั่นแหละ คือความถูกต้อง นนท์พูดต่อ ผมมอบดอกไม้ที่ล้ำค่าที่สุดให้พ่อ นั่นคือคุณ เป็นการบูชาพระคุณพ่อ คำว่าดอกไม้ และบูชา มันฟังดูลิเก แต่ฉันกลับรู้สึกว่ามันสวยงาม อาทิตย์ถัดมา ขณะที่ฉันนอนอยู่ในอ้อมกอดคุณพ่อ ฉันบอกท่านว่า ตอนนี้พิมพ์ชักไม่แน่ใจแล้วว่าเป็นผู้หญิงของใคร ท่านลูบหัวฉัน หนูอาจจะเป็นผู้หญิงของทั้งสองคน ในรูปแบบที่ต่างกัน วันรุ่งขึ้น ท่านเด็ดดอกเบญจมาศในสวนมาให้ เอาไปปักแจกกันที่กรุงเทพนะ จะได้คิดถึงพ่อ กลับมาถึงบ้าน นนเห็นดอกไม้ก็ยิ้ม พ่อให้มาเหรอ สวยจัง ขอบคุณนะพิมพ์ ที่ยอมเป็นดอกไม้ของครอบครัวเรา คืนนั้นฉันนอนกับนนท์แต่ในฝันกลับมีภาพคุณพ่อวนเวียนอยู่ ฉันสลับไปมาระหว่างผู้ชายสองคนนี้ วันหนึ่ง นนท์บอกว่า อาทิตย์นี้ผมไปด้วยโยยนะ ไปกัน3 คน เมื่อไปถึงบ้านสวน เรานั่งทานข้าวกันพร้อมหน้า บรรยากาศสาบรื่นและอบอุ่นอย่างไม่น่าเชื่อ พ่อดูมีความสุขมากนะครับ ก็เพราะพิมพ์นี่แหละทำให้พ่อรู้สึกมีชีวิตชีวา คืนนั้น นนท์บอกฉันว่า คืนนี้คุณอยู่กับพ่อนะ ผมไม่เป็นไร แน่ใจนะ แน่ใจสิ คุณมีความสุข ผมก็มีความสุข ฉันเดินไปที่ห้องคุณพ่อ ส่วนโนนนอนอ่านหนังสืออยู่ห้องข้างๆ เราร่วมรักกันอย่างเงียบเชียบ แม้จะรู้ว่าสามีอยู่ห้องติดกัน แต่มันกลับให้ความรู้สึกตื่นเต้นและเป็นอิสระอย่างบอกไม่ถูก 6 เดือนผ่านไป ชีวิตของพวกเราดำเนินไปเช่นนี้ ฉันเดินทางไปบ้านสวนทุกวันศุกร์กลับวันอาทิตย์ นนท์มีความสุขที่เห็นพ่อหายเหงา คุณพ่อมีความสุขที่มีคนดูแลทั้งกายและใจ ส่วนฉัน ฉันได้สัมผัสความรักสองรูปแบบที่เติมเต็มชีวิต คนภายนอกอาจมองว่าวิปริตผิดศีลธรรม แต่สำหรับเราสามคน นี่คือสมดุลแห่งความสุขที่เราค้นพบ ฉันจะยังคงเป็น ดอกไม้ ที่เบ่งบานระหว่างผู้ชายสองคนนี้ต่อไป ทุกวันศุกร์ฉันจะไปเติมเต็มความเหงาให้ชายคนหนึ่ง และวันอาทิตย์ ฉันจะกลับมาหาชายอีกคน นี่คือเรื่องราวของฉัน หญิงสาวที่เป็นเครื่องบูชาแห่งความรักของพ่อและลูก เรื่องราวที่ยังคงดำเนินต่อไปไม่มีวันจบ ตราบใดที่เราทั้งสามยังคงมีความสุขเช่นนี้